นิดหน่อย
นิดหน่อย
ได้ศูนย์เก้า
โอ้
เป็นหลักหมื่น
อ๋อหลักหมื่น
โอ้โห
จ้ะ
ก็ถือว่าได้เนาะ
ได้หมื่นเจ็ดเกือบสองหมื่นเพราะว่าเราบนปู่ไว้ไง
จ้ะ
ค่ะ
ว่าขอให้มันออกถ้าได้หมื่นขึ้น
ปึ๊บ
ส่วนมากได้ตัวใดลูกได้เลขใด
ตัวแรกคือ
หกหรือเก้า
เห็นฝันว่ามันเล่นน้ำมีโอ่งน้ำอยู่หน้าบ้านแล้วเล่นน้ำในโอ่งโอ่งก็
อื ม
อืม
กลิ้ง ล้มไอ้คว่ำลง ค่ะแต่ทีนี้โอ่งในนั้นน่ะ
อืม
แต่เราไม่ได้ซื้อเนาะ
อืม
อ๋อ
ในนั้นมีใส่เหรียญไว้ด้วยเก้าเหรียญ
เก้าเหรียญ
นี่นะคะฝันเห็นย่ามณีจันทร์นะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ โอ้นี่ค่ะเนี่ยขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะแม่ นี่แหละ มาจากไหนกันเนาะคะ
มาแต่จากโคราชจ้ะ
โอ้มาจากโคราช อืมมาจากอำเภออะไรคะแม่
อำเภอพิมาย
อยู่อำเภอพิมาย อืมนู่นค่ะ คนบ้านเดียวกันอยู่ทางโน้น
อยู่บ้านอะไรอยู่บ้านนี่
อืม คนโน้นอยู่อำเภอโนนสูง เป็นไงมายังไงบ้างคะถึงมาได้มาจัดผลไม้ชุดใหญ่คะแม่
อ๋อ นิดหน่อย
นิดหน่อย
ได้ศูนย์เก้า
อ๋อ ได้มาจากไหนคะแม่
เลขเจ้าของนี่เลยจ้ะ
โอ้ค่ะ
ขอปู่ด้วย
ขอปู่ด้วยอืม ได้จัดผลไม้ชุดใหญ่แล้วก็น้ำแดงนะคะ ทุกท่าน นำมาถวายนะคะ ปู่องค์ดำนะคะ ทุกคน อืม
หมอยก็ลงเกลือ
ทะเบียนมันเป็นศูนย์มันเป็นห้าเก้าศูนย์สี่
อ๋อ
ห้า
ห้าเก้า
พี่ก็จับ
เก้า
ศูนย์สี่โอ
พี่ก็ซื้อ้ศูนย์เก้า
อ๋อ
ศูนย์เก้าก็เลยได้ได้ได้เยอะไหมจ๊ะได้เยอะไหม
ฝันเห็นรถตัวเอง
ไม่เยอะหรอก
ไม่เยอะหรอก
เป็นหลักหมื่น
อ๋อหลักหมื่น
โอ้โห
จ้ะ
ก็ถือว่าได้เนาะ
ได้หมื่นเจ็ดเกือบสองหมื่นเพราะว่าเราบนปู่ไว้ไง
จ้ะ
ค่ะ
ว่าขอให้มันออกถ้าได้หมื่นขึ้นจะมาจ้ะ
จะมา
อืม
จะมาแก้บนก็เลยต้อง
อืม วันนี้ก็เอาผลไม้เก้าอย่าง
จ้ะ
พวงมาลัยเก้าพวง
เก้าพวงน้ำแดง
อืมแล้ววันนี้ชอบเลขอาจารย์ไหมคะ
ค่ะ
หรือว่าก็ชอบแล้วฝันหรือยัง
ก็ชอบ หก เป็นหก ยังไม่ฝัน
ยังไม่ฝันแต่ก็ชอบของอาจารย์
อืมยัง
แต่ว่า
หลักหกหกอะไรดี
ชอบหกสอง
หกสอง
ชอบหกสองโอ้โห
<laughs> อ่าโอเค
ชอบหกสอง
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ก็น่าจะขออาจารย์เอ้ยขอปู่องค์ดำให้ออกนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
สองแล้วจะ
ซื้อไปแล้วก็ขอปู่
ซื้อไว้แล้ว
อืมซื้อไปแล้วหกสองเนาะ
หกสองเขาซื้อ
เท่าไหร่คะ ห้าขวบค่ะ
ห้าขวบ
ห้าขวบ
อยู่โรงเรียนบ้านไหนคะ
หกเดือน
รู้อ่านหนังสือออก
อยู่โรงเรียนบ้านไหนคะ โรงเรียนบ้านโดน
บ้านเดิม
ห้าขวบ อ่านหนังสือออกแล้วนี่เนาะ
อ่านออกแล้วค่ะ
เอ อ
เดี๋ยวน้องจะจับปิงปองให้นะคะ
เอาว่าเป็นแม่อีเดี๋ยวเป็นแม่เดี๋ยวเป็นแม่อีหลาจับมันลูกได้ตัวใด
<laughs>
เอา
ได้ตัวใด
รางวัลให้ตานะ
เอาจับปิงปองให้ตา
เอารางวัลเอารางวัล
เออปิงปองให้ตาโชค
อ๋อ
ปึ๊บ
ส่วนมากได้ตัวใดลูกได้เลขใด
เฮ้ยตัวแรกคือ
หกหรือเก้าเก้าป่ะ
หก หกหรือเก้าหกหก
หกหรือเก้าเฮ้ยหกก็ได้เก้าก็ได้
หก
ค่ะ
ไม่มีขีดข้างล่างใช่ไหม
อืม
มีมี
มีขีดไหมเอา
ขีดล่างก็เป็นเก้า
เป็นเก้า
ขีดข้างล่างแปลว่าเก้าเหรอคะ
โอ้เก่ง
อ่าขีดข้างล่างเป็นว่าเก้าเก้า
เก้า เก้ากับหกก็ตัวเดียวกันเนาะ
ใช่เก้ากับหัวกับหางได้
อ่ะ เอาลงไปแล้วเขย่าเขย่าไหมคะ
เก้า
คนไหมเอาลงไป
ลูกแรกได้เก้าเนี่ย
คนคน
ลูกแรกได้เก้านะคะทุกคน
เราลุ้นลูกที่สองกัน
เอาที่สองได้อะไรตั้งใจเฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆได้อะไรเอ่ยเฮ็ดดีๆ จับขึ้นมาเบิ่ง
ปึ๊บ
ได้อะไรเนาะ
ลูกที่สองคือ
หนึ่ง
สอง
สองเฮ้ย
เอ้ยสองเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเ
เฮ้
ได้สอง
ก้าเมื่อกี้เก้าหัวก็เป็นหกเลย
ยเก้าสอง
เออ
เอาแล้วเก้าสอง
เก้าสองหกสอง
เก้าสองหรือว่าหกสองเนาะ
เก้าสองหกสองได้ หนูเอาอีกตัวไหมเอาสามตัวไหม
เอาเอาสามตัวบัดนี้เอา
หรือจะเอาสองตัวอ่าเอาสาม
บัดนี้เอาสามตัวคนก่อนเอาคนใส่ก่อน
<laughs> เอาสามตัวเอาสามตัว
หกสอง หกสองเก้าสองเฮ็ดดีๆกัน
หกสองเก้าสองเนาะตัวที่สอง
เอาตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย
รอลุ้นตัวที่สามนะคะ
เอารางวัลสามตัวเอาเลยลูกเอาเลยลูกกำเอา ได้อะไรเอ่ย
เขา
ปึ๊บ
เลขอะไรคะ
จับได้แล้วเก้าสอง
สี่
ได้เก้าสี่
โอ
ตัวสุดท้าย้เป็นสี่
ได้สี่
เออได้สามตัว
เก้าสองสี่หรือจะเป็นหกสองสี่ก็ได้
เก้าสองสี่อ่าหรือหกสองสี่
เอาสองตัว
จับได้แล้ว
นะคะ
บ้างบัดนี้เอาสองตัว
เอาสองตัวด้วยเอาสองตัว
เอาสองตัว
สองตัวเลขล่างนะคะ
สองตัวล่างเนาะ
สามตัวเมื่อกี้นี้เป็นตัวล่างสองตัวล่าง
หรือจะเป็นหกสองสี่ก็ได้นะคะถ้าน้องเขาจับ
ปึ๊บ
เนี่ยจะบ่ต้องเบิ่งจับขึ้นมาเลยลูกจับขึ้นมาเลย
<laughs>
จับขึ้นมาเลยเอาจับขึ้นมา ขึ้นมาเลยได้ตัวไหน เอาหยิบขึ้นมาตัวหนึ่ง
นะครับทุกท่านนะครับนะ
ได้อะไร
แล้วเลขอะไรคะ
เลขอะไร
อะไรลูก
ไหนอ่ะ
มีเลขไหม
ไหนอ่ะไม่มี
เอาตอนนี้ไม่มีเลขเอาใหม่เอาใหม่
เลขลบมันมันจางแล้วค่ะ
เอาไหมเอาไหมมันจางคนจับดูลายมันจาง
เอาใหม่ใหม่ เลขสองตัวเอาใหม่อันนี้ไม่มี
ค่ะ
หยิบขึ้นมาตัวนึงหยิบขึ้นมาตัวนึงกำขึ้นมาเลย
ปึ๊บ เลขอะไร
ได้อะไร
ตัวอะไรลูก
เจ็ด
เจ็ด
เจ็ดอ่า
อ๋อได้เจ็ด
โอ้
เจ็ด
อะไรเอาอีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่ง
เอาอีกหนึ่งตัว
ขออีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่ง คนจับเอาเลยมันจับปึ๊บเลย จับปึ๊บเลยเอาขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง
ช่วงนี้
หยิบขึ้นมาตัวหนึ่ง
ปู่นะครับปู่คงจะเบื่อมะขามแล้วเนาะ
ไม่ต้องเรียกไม่ลูกไม่ต้องเบิ่งหยิบขึ้นมาเลย
เจ็ดแล้วก็ศูนย์
เลขอะไรลูก
ได้ศูนย์
เลขศูนย์
เลขศูนย์
ให้ยายไป
เจ็ดศูนย์นะคะสองตัว
สองตัวจับได้เจ็ดศูนย์เนาะ
แล้วงวดนี้คุณแม่เป็นไงบ้างคะ
สามตัวจับ
ได้นำผลไม้มาไหว้ปู่
เก้าสอง
จ้า
ได้โชคไหมคะแม่
สี่หรือจะเป็นหกสองสี่ก็ได้
ได้อยู่จ้า
ได้อยู่ คุณแม่ได้ได้ตัวไหนเนาะ
ได้เอียงหกสามอ่ะ
อื
เออหกสาม
ม คุณแม่ได้กลับหัวเหรอคะ
ได้หกสามกับหัวสี่กับหัวเหล็กถูกมา
กลับหัวเลขธูปอืม
โอ
จ้า
้
ค่ะ
ได้เลขถูกกับหัวงวดที่แล้ว
เออถูกกับหัวน้ำกับถูก
ค่ะ
โอ้นี่เขาเรียกว่าดวงเนาะ
อ๋อเลขธูปกลับหัว
ถือหลายงวดแล้วแต่เก่าหนึ่งมา
ค่ะ โอ้ถูกหลายงวดแล้ว
มาหลายเทื่อแล้วนี่มาหาหกเทื่อเราถึงย้ำใดมาย้ำนั่น
ค่ะ อื
โอ้
ม
จ้า
ถูกมาห้า
หมานเนาะ
จ้าหมานหมานมาแต่
ดีใจด้วย
อืมคุณแม่มาจากสารคามนะคะ
สารคาม ได้หกยังก่อนฮะ
ได้
อืมน้องจับปิงปองให้นะคะแล้วเก้าสองสี่เนาะหรือว่าหกสองสี่นะคะ
เจ็ดศูนย์อ่า คุณแม่เขาได้บ่อยแล้ว
หรือว่าถ้าสองตัวก็จะมีนะคะเจ็ดสองนะคะทุกท่าน
ออกไหมลูก ออกไหม ออกเอาแล้วออก
ออก
ออก
<laughs> ออก
ออกตัวไหนลูก
ออกตัวไหนคะ ออกตัวไหน
ออกตัวจับนี่เลยถามอะไรนะ
<laughs>
ออกตัวที่หนูจับได้แหละก็
ออกนะ จับได้
มาน้ำย้ายเขียว
เลขนะตัวนั้นเลยเนาะ
อืมน้องชื่ออะไรนะคะแม่
น้องปามมี่
อ๋อน้องปามี่
โอเคครับ
หกสี่สองเหรอ คนฝัน
แม่อยู่ไหนครับเนี่ย
อยู่ชุมพลบุรีค่ะ
อยู่ชลบุรี
ค่ะ
ฝันเห็นนี่เลย
ฝันฝันเห็น ตอนวันที่หนึ่งนี่แหละ
อืม
หนึ่งคือโอ๊กวันที่สามสิบ
ครับ
ค่ะ
ไปเข้าฝันเลยฝันเห็นแบบไหนครับ
เห็นฝันว่ามันเล่นน้ำมีโอ่งน้ำอยู่หน้าบ้านแล้วเล่นน้ำในโอ่งโอ่งก็
อื ม
อืม
กลิ้ง ล้มไอ้คว่ำลง ค่ะแต่ทีนี้โอ่งในนั้นน่ะ
อืม
แต่เราไม่ได้ซื้อเนาะ
อืม
อ๋อ
ในนั้นมีใส่เหรียญไว้ด้วยเก้าเหรียญ
เก้าเหรียญนานหรือยังครับเนี่ย
ไม่ใหม่นี่แหละ
ใหม่ๆนี่เอง
ค่ะ ฝันคืนวันที่สามสิบแล้วก็วันที่หนึ่ง
โอ้
อื
ค่ะ
เร็วๆนี่เอง
ม
นี่เราจึงบอกว่าเดินไปก็ยังไม่เห็นพอนี่จะกลับก็พอจะกลับมาอ้าวตรงนี้ยังไม่ได้เข้า
อืม
ก็เลยมาสมุนอ้าวองค์นี้แหละที่นอนฝันเห็นค่ะ
ครับ
ค่ะองค์นี้แหละไม่ว่าจะมาดูอันนี้ ปู่องค์ดำเนาะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะโอ๊ย ขนลุก
โอ้ยคนลุก
ขนลุก
ขนลุกค่ะ
อืม
คุณแม่มาจากไหนคะ
ฮะ
คุณมาจากไหนคะแม่
มาจากชุมพลบุรีค่ะ ค่ะ
อ๋อชลบุรี
ชุมพลบุรี
ชุมพลบุรี
ชุมพลบุรีสุรินทร์อ๋อ
สุรินทร์ค่ะ ค่ะค่ะ
มาจากสุรินทร์นะคะ คุณแม่ได้โชคได้ลาภหรือยังคะวันนี้
แม่ย่ามณีนะครับ
เคยได้งวดแต่ซื้อไม่ได้ซื้อเยอะก็คือแต่ส่วนมากใช้คุ้มครองสุขภาพ
อ
อ๋
แข็งแรงอะไรอย่างนี้นะ
ืม
อค่ะ
ขอพรทางอื่นไป
ค่ะขอพรทางอื่นไปค่ะ
อืม
อันนี้ก็มาเผื่อจะโชคดีกับเขาเนาะ
ค่ะ <laughs> คุณ
อืม
เผื่อท่านจะเมตตาเนาะ
แม่คุณ ค่ะคุณแม่มีเลขในใจหรือยังคะวันนี้
มีแล้วค่ะ
มีแล้ว
มีแล้ว
ค่ะ แต่เผื่อท่านจะให้โชคดีเนาะค่ะ
อื
นะลองดูลองดู
ม
ค่ะลองดูค่ะขอบคุณมากค่ะ
มีเลขในใจคือเลขตัวไหนเอ่ย
เลขอายุเจ้าของนี่แหละค่ะ
อายุเท่าไหร่ครับ
ฮะ
หกสิบสองค่ะ
อ้าวหกสิบสองอืม
หกสิบสองอืม อายุหกสิบสองแล้วเหรอครับนี่
ค่ะ
อุ้ย คิดว่าห้าสิบกว่า
คุณแม่มีเลขในใจแล้วนะคะ
ฝัน
ค่ะ
สิบหกกุมภานะคะ
เห็นแม่ย่ามณีจันทร์ไปเล่นน้ำในโอ่งเดี๋ยวนี้
ค่ะแม่ย่า ค่ะ
อืมฝันเห็นแม่ย่ามณีเนาะ
ค่ะ
ย่ามณีจันทร์นะคะ
ครับสวัสดีครับ
ขนลุก
ฝันเห็นกี่รอบแล้วคะแม่
ก็เห็นรอบเดียวค่ะ
ในรูปไหนเนี่ยเอ้ยรูปไหนตุ้ง
อืม
อืม
นี่นะคะฝันเห็นย่ามณีจันทร์นะคะ
ตุ้งก็ไม่ได้คิดว่าจะอยู่ตรงนี้เกือบจะได้ออกไปแล้วทีนี้
อื
อืม
ม
อยากจะมาลุ้นเลขหกสอง่
ใช
เลขตรงกับเลขอายุแล้วก็เลขตรงกับเลขของอาจารย์ด้วยด้วยครับเด้อ
เกือบจะเดินเลยแล้วนี่
ค่ะ
อืม
ขึ้นจุด
อืม
ข้างไหนก็ได้นะจะได้เวลานี้จุดได้ด้วย ใกล้